ดูดวงเดือนตุลาคมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ความรักสำหรับคนโสดมีคนคุย สวยเลือกได้พูดเลยช่วงนี้มีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคน หนึ่ง สอง สาม หรือว่าสี่นะ ค่อยๆเลือกล่ะ อิจฉาแป๊บ คนมีแฟนความรักอิ่มตัว ถึงเวลาลงเอยหาข้อสรุปของความรัก จะเอายังไงต่อ จะไปต่อดีไหมนะ แต่งเลยดีไหม คนมีครอบครัวแง่งอนกันมาสักพัก ต่างคนต่างเงียบ ถึงเวลาหันมาปรับความเข้าใจกันแล้วล่ะ จะจบปัญหาที่ค้างคาใจสักที การงานสำหรับคนตกงานได้งานสักที รอมาหลายเดือนแล้ว ลองทำดูก่อนนะ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกที ส่วนคนที่ทำงานแล้ว อาจจะมีการปรับเปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนภายในองค์กร ได้ขยับขยายงาน หรือได้ทำงานใหม่ๆ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะ การเงิน การเงินสัมพันธ์กับการงาน เมื่อการงานดี การเงินก็ดี การงานมีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินก็ปรับขึ้นสิจ๊ะ ลันลากันเลยทีเดียว ส่วนรายจ่ายประจำก็ยังมีเหมือนเดิม แต่รายรับเพิ่มขึ้น เอาคิดจะเอาเงินไปช็อปแล้วไง เก็บเงินไว้บ้างล่ะ สุขภาพ สุขภาพช่วงนี้แข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ก็ให้ระวังก็แค่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ระวังเป็นไข้หวัดนิดๆหน่อยๆธรรมดา ภาพรวมชาวราศีธนูระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมของชาวราศีธนูถือว่าดูดีไปหมดเลยล่ะ ทั้งความรัก การงาน การเงิน สุขภาพได้สี่ดาวหมดเลย ความรักก็ดูจะหวานชื่นทั้งคนโสด คนมีคนคุย หรือว่ามีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว ความรักดูจะลงตัว ส่วนการงาน การงานก็ดีดี นำพาการเงินที่ดีมาให้ สุขภาพก็แข็งแรงดี โดยรวมไม่มีอะไรน่าติดูดีไปหมดเชียวล่ะ